คุณหมอเปิดให้ดูนะคะ หน้าครั้งแรกที่มาบอกว่าปิดเถอะค่ะให้มันเป็นอดีต สวัสดีค่ะนุชรินทร์เพียงสวัสดิ์ปุ้มค่ะ มีปัญหาเรื่องสิวกับฝ้าค่ะ ฝ้าก็จะเป็นอยู่ตรงแก้มสองอันนี้ค่ะ ซึ่งโดดเด่นเลยอะค่ะ ส่วนสิวเนี่ยเป็นข้างๆแก้มเลยอะค่ะ จะเป็นสิวเม็ดใหญ่แล้วก็แดงๆอะค่ะ ผ่านมาหลายหลายที่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่หายแล้วก็กลุ้มใจ อันนี้ search ดูข้อมูลอยู่นานมากค่ะ คนไข้เข้ามารักษาแล้วก็เขียนคอมเมนต์อะเรามั่นใจตรงนั้นที่ไปอ่านคอมเมนต์อะอ่านเกือบทุกคอมเมนต์ของเขาเลยนะคะ ก็เลยเข้ามาศึกษาที่นี่ค่ะ หลังจากรักษาจาก BSL Clinic นะคะ พอใจกับการรักษามากค่ะ คือสิวนี่ไม่มีเลยค่ะ ฝ้าก็จางแทบมองไม่เห็นนะคะ คือไม่ต้องแต่งหน้าค่ะ โชว์หน้าสดได้เลยค่ะ ไม่ต้องปกปิดอะค่ะ มีแต่คนชมว่าผิวดีขึ้นนะคะ สวยขึ้นค่ะ รู้สึกมีความสุขค่ะ มีความสุขกับหน้าที่ไม่มีสิวอะค่ะ คือรักษาของที่อื่นอะ ผิวหน้าจะดีช่วงแรก ๆ แต่ที่นี่นะคะมันต่างที่ว่าพอเรารักษาไปสักพักหนึ่งอะเราไม่ได้รู้สึกว่ามีสิวอุดตันที่จะต้องไปกดไปบีบอีกอะค่ะ ฝ้าก็เหมือนกัน เคยเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่สัก2 ครั้งอะเห็นผลเลยค่ะ ประทับใจคุณหมอค่ะ คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำเลเซอร์ทำให้สิวหายฝ้าจาง แล้วเลเซอร์ที่นี่ไม่ทำให้หน้าบาง ยังออกเด็กใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นปกติค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีสิวขึ้นมาตามหลังเนี้ยไม่มีค่ะ ที่ผ่านมานะคะรักษาผิวหน้ามาหลายที่หลายคลินิกค่ะ ต่อจากนี้ไปก็จะให้ BSL อะค่ะ เป็นที่สุดท้าย แล้วก็ที่เดียวที่จะดูแลหน้าต่อไป เพราะอยู่กับ BSL มาปีกว่าแล้ว ขอบคุณจริงๆค่ะ